สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบความสงสัยกับใครหลายๆคนนะครับว่า ต้องตัดใบข้าวทำไมนะครับ ก็มีคนถามมาเยอะนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ ที่ผมตัดใบข้าวนะครับ สิ่งที่จะให้ดูอันดับแรก เห็นข้าวสวยไหมครับ สวยหลายคนบอกว่าข้าวสวยตัดทิ้งทำไมเสียดายแย่เลย คือจริงๆแล้ว แบบนี้คือสวยนะครับ แต่ว่า เห็นใบไหมสวยแต่ใบนะครับเพื่อนๆเนี่ยใบเยอะมากเนี่ย นี่ใบสวยนะครับ ใบเยอะมากสวยงามนะครับ เวลาเขาตั้งท้องแล้วก็ออกรวงเนี่ย มันจะ เมล็ดมันน้อยนะครับ ผลผลิตมันน้อย เพราะว่าใบมันเยอะเกินไป พอใบมันเยอะนะครับ มันก็จะออกผลน้อยนะครับ รวงข้าวมันจะเล็กๆรีบๆบางทีเม็ดข้าวมันไม่เต็มนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือ เราจะต้องมาตัดนะครับ ตัดใบทิ้งนะครับ นี่เห็นไหม พอตัดทิ้งมันก็จะ แตกยอดขึ้นมาใหม่ แตกกอใหม่ เนี่ยผมก็ทยอยตัดเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆทยอยตัดเรื่อยจุดไหนที่มันเป็นหญ้ามันรกๆนะครับ มันก็จะหญ้ามันก็โตไม่ทันนะครับ โตไม่ทันข้าว ข้าวมันก็จะสูงขึ้นมาเร็วกว่า เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่มีหญ้าเยอะๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยให้กล้องซูมเข้าไปตรงนู้นเห็นไหมมันก็จะ มีหญ้าเยอะมากนะครับนั่นถ้าเราตัดไป มันก็ถือว่าเป็นการกำจัด วัชพืชกำจัดหญ้าไปในตัวนะครับ มาดูจุดที่ผมตัดเมื่อวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้วันศุกร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อันนี้คือประมาณสัก 5-6 วันเนี่ย นี่ครับมันก็จะแตกออกมาใหม่แบบนี้ครับเพื่อนๆดูครับ เห็นไหม ถามว่าผมตัดสั้นไหมนะครับ ตัดสั้นไหมก็ต้องดูสังเกตดูลักษณะของต้นนะครับ เนี่ยมันจะมีต้นเนี่ยใหญ่ๆอวบๆใหญ่ ๆ เราก็ตัดให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็สังเกตดูให้มันสูงขึ้นมาหน่อย เห็นไหมมันจะสะอาดเลยเนี่ย สะอาดเลยใบมันจะอยู่ห่างๆเลยเนี่ย แบบนี้นี่ให้ผลผลิตดีมากแล้วข้าวไม่ล้มด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยไอตัวที่เราตัดไปเนี่ย มันถือว่าทำความสะอาดพวกหญ้าพวกอะไร มันก็จะแห้งกลายเป็นปุ๋ยครับเนี่ย ริมคันนาเห็นไหมสะอาดเลยนะครับนี่ เนี่ยโล่งเห็นไหม สวยงาม เนี่ยมาดูจุดที่ยังไม่ตัดมาดูมันจะเป็นยังไง เนี่ยใบมันเยอะเวลาฝนตกมาข้าวมันจะล้มนะครับ ใบเยอะเห็นไหมใบนี่เยอะมาก ถ้าใบเยอะเนี่ยมันจะสวยแต่ใบครับเพื่อนๆผลผลิตนี่ เวลามันออกดอกออกรวงข้าวมันจะลีบบ้าง เมล็ดมันไม่เต็มบ้างรวงมันสั้นบ้างนะครับ เพราะว่า ใบมันเยอะเกินไปสารอาหารธาตุอาหารต่างๆ มันไปอยู่ที่ใบหมด การตัดใบเนี่ยข้อดีคือหนึ่ง ข้อดีเลยนะครับ การตัดใบคือหนึ่ง เป็นการทำความสะอาด ประหยัดในเรื่องของการใช้ ยาฆ่าหญ้า เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเลย พวกหญ้าอะไรเนี่ยมันโตไม่ทันแน่นอนเราปล่อยน้ำลงเนี่ย ข้าวมันก็จะโล่งสะอาดนะครับเพื่อนๆ ข้อดีข้อที่2ก็คือ ใบข้าวใบหญ้าต่างๆมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดครับเนี่ยมันก็จะเริ่มเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยครับนี่แค่1สัปดาห์นะครับ1อาทิตย์นี่ ดูนี่1อาทิตย์กลายเป็นเริ่มเป็นปุ๋ยแล้ว ข้าวก็จะเริ่มค่อยๆเขียวขึ้นมา2นี่คือข้อดีข้อที่2นะครับก็จะมีปุ๋ยพืชสดข้อดีข้อที่3ก็คือ ต้น กอ จะอวบใหญ่แข็งแรงนะครับต้นกอจะอวบใหญ่แข็งแรง มันจะแตกกอดีครับเพื่อนๆนี่คือข้อดีข้อที่3นี่ดูครับ เห็นไหมมันจะอวบใหญ่ข้างล่างมันจะอวบใหญ่ข้างบนมันก็จะ ใบมันก็จะห่างๆหน่อยน้อยๆใบน้อย ด้านล่างก็จะอวบใหญ่ ข้อที่4ข้อดีข้อที่4ก็คือ ข้าวจะไม่ล้มนะครับเพื่อนๆนี่ เวลาให้ผลผลิตข้าวจะไม่ล้มเวลาฝนตกหนักลมแรงอะไรเงี้ยข้าวมันไม่ล้มเพราะว่าข้าวมันไม่สูงมากใบมันน้อยนะครับมันก็จะมีแค่ รวงข้าวเต็มๆเลย ข้อดีข้อที่5คือแน่นอนครับสิ่งที่พูดมาทั้งหลายแหล่ตั้งแต่ข้อ1 2 3 4เนี่ย ข้อที่5คือผลผลิต เพิ่มนะครับผลผลิตเพิ่มหมายความว่า จากที่เราได้10กระสอบมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น12กระสอบอะไรประมาณนี้ก็คือเพิ่มผลผลิตประมาณ 20% ถึง 30% ได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยสวยงามครับ หลายคนถามว่าตัดทำไม ข้าวอย่างสวยเลยตัดทิ้งทำไมบ้าหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเป็นการค้นพบโดยบังเอิญของ คนในภาคอีสานนะครับแต่ภาคอื่นไม่รู้นะครับผมอยู่ภาคอีสาน สมัยก่อนเนี่ยใครตัดต้นข้าวทิ้งเนี่ยถือว่าโอ้โห บาปมากเลยนะครับมันคลำนะครับ เขาถือมากอะไรประมาณเนี้ยตัดทิ้งทำไมประมาณเนี้ยแต่ทีเนี้ย ช่วงหนึ่งเนี่ย ฝนตกทิ้งช่วงแล้วมัน หาต้นข้าวไม่เจอเลยเจอแต่ต้นหญ้าครับชาวนานี่แบบ คิดหนักทุกข์มากไม่รู้จะทำไงก็ ตัดหญ้าในนาข้าวเอาไปให้วัวกินนะครับ วัวก็ไม่มีหญ้าในช่วงเนี้ย ก็ไปตัด หญ้าในนาเนี่ยตัด ผลปรากฏว่า พอตัดเสร็จเรียบร้อยอาทิตย์หนึ่งต่อมา ต้นข้าวมันแตกใบครับแตกใบขึ้นมาใหม่สวยงามแล้ว หญ้านี้ไม่มีเลยเพราะว่าหญ้ามันโตไม่ทันต้นข้าวต้นข้าวมันจะพุ่งไวกว่านะครับ ต้นข้าวนี่พุ่งไวมากอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสูง 2-3 คืบนะครับหญ้าโตไม่ทัน ปรากฏว่าเฮ้ย ข้อดีมันเป็นแบบนี้นี่เองทุกคนต่างพากันตัดเต็มเลยนะครับต่อมา ปรากฏว่าผลผลิตมันดีครับ ออกรวงดี น้ำหนักดี กลายเป็นว่า กระทรวงเกษตรสหกรณ์ก็ลงเป็น เชิงทางวิชาการว่าการตัดใบข้าวเนี่ยเป็นการเพิ่มผลผลิตไม่เชื่อลองพิมพ์ดูใน Google นะครับเพื่อนๆ กรมวิชาการเกษตรเนี่ย เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่ามันให้ผลผลิตดี ซึ่งเป็นข้อดีของชาวบ้านครับที่ค้นพบ ทฤษฎีนี้โดยบังเอิญครับเพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้เพราะว่าผมทำคลิปว่าผมตัดใบข้าวเนี่ยยังมีคนถามหลายคนนะครับว่าตัดทิ้งทำไมเสียดายจังเลย ใบข้าวยังสวยตัดทิ้งทำไมเสียดายมากอะไรเงี้ย นะครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังใครที่รู้แล้วก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อหลายๆคนเขายังไม่รู้ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศยามเย็นทุ่งนานะครับ ถามว่าในช่วงที่เราจะตัดใบข้าวเนี่ยเราตัดอายุข้าวประมาณเท่าไหร่นะครับ ตามวิชาการเกษตรเนี่ยเขาว่าประมาณอายุ 50-70 วันของต้นข้าวนะครับที่เราหว่านเนี่ย ต้นข้าวอายุประมาณ 50-70 วันนะครับควรตัด ทีนี้ก็ เราก็ต้องดูด้วยว่าข้าวเราเนี่ยความสูงเราควรตัด ตั้งแต่ต้นข้าว ตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยควรจะกี่เซนครับตามหลักวิชาการบอกว่าประมาณ15เซนถึง20เซน แต่ตามหลักวิชาเกินของผมเนี่ยจะต้องสังเกตดูนะครับว่าข้าวเราสูงขนาดไหนบางทีข้าวเรามันสูงมากนะครับบางทีข้าวเรามันสูงมากมันต่ำมากบางทีมันไม่ได้อยู่ตามหลักวิชาการนะครับมันเป็นหลักวิชาเกินด้วย อย่างบางพื้นที่เนี่ยปุ๋ยมันเยอะ น้ำขี้หมูไหลหรือน้ำ ขี้วัวไหลอย่างเงี้ยมันทำให้ต้นข้าวมันสูงเกินไป เราก็สังเกตดูว่าเราควรตัดขนาดไหนเพราะบางทีถ้าดินมันมีปุ๋ยมากเกินไปมียูเรียมี สารอาหารเกินไปมันทำให้มันโตไวต้นสูงไวเราก็ต้องตัดหลายรอบบางคนถามว่าตัดกี่รอบมันก็แล้วแต่ต้นข้าวต้องสังเกตดูถ้าข้าว มันโตไวเกินไปก็อาจจะตัดสัก2รอบ แต่ถ้ามันไม่ค่อยโตไวก็ตัดแค่รอบเดียวนะครับ แล้วตัดห่างเท่าไหร่เนี่ยผมก็ดูเลยอย่างต้นนี้ เนี่ยความสูงประมาณนี้อย่างต้นนี้สูงมากนะครับผมก็ประมาณสัก 15-20 เซนได้นะตัวนี้ หรือสังเกตดูมันจะมีข้อเนี่ยมันจะมีต้นแข็งๆเห็นไหมเนี่ยต้นแข็งๆถ้าเราตัดต่ำเกินไปก็อย่าตัดนะเสียดายก็ตัดสูงขึ้นมาหน่อยนะครับสูงขึ้นมาหน่อยอยู่ประมาณช่วงใบมันนะครับ เนี่ยประมาณช่วงใบมันเนี่ย ประมาณเนี้ย ก็สังเกตดูนะครับสังเกตดูบางทีเราจะเอาไปวัด ตามเซนติเมตรตามหลักวิชาการ ไม่ได้นะครับบางทีมันก็ต้องใช้หลักวิชาเกินสังเกตดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตัดเรื่อยๆครับเพื่อนๆมันก็จะเริ่มแตกออกมานะ เนี่ยครับไม่ต้องเสียดายครับตัดเลยครับเดี๋ยวมันจะแตกออกมาใหม่เราจะรู้เลยว่าผลผลิตดีแน่นอนครับเพื่อนๆทำมาหลายปีแล้วครับ เนี่ย ไอ้หญ้าริมๆคะนาริมๆเนี่ยมันเยอะเนี่ย เราตัดไปมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเลย มันจะโล่งสะอาดเนี่ยมาดูตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้จริงๆเนี่ยมันล้มนะครับ ข้าวตรงเนี้ยมันสวยมากเพราะอะไรมันอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วมันจะมีปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยอะไรแล้วข้าวมันสวย แล้วมันล้มนะครับ เพราะว่าใบมันสวยเกิน ฝนตกมามันล้ม ผมตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้งมันก็จะแตกมาใหม่เห็นไหม แตกมาใหม่เนี่ยเริ่มเขียวแล้ว อีกประมาณสัก อาทิตย์หน้านะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวมันจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูอีกนะมันจะเห็นความสวยงามแตกต่าง กว่านี้อีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ก็ลองไปทำดูนะครับ ลองทำดูสักนิดหน่อยก็ได้ใครที่ไม่กล้าที่จะลองตัดกลัวเสียดายนะครับ ต้นข้าวสวยเสียดายไม่กล้าตัด ก็ลองตัดดูนิดๆนะครับ เอาเปลี่ยนเป็นเปรียบเทียบ เพื่อศึกษาเป็นข้อมูลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ